ันเหมือนหน้าหน้าตาเหมือนยังไม่ตื่นคุณเธอมีดีนะเขาบอกเก้าโมงขึ้นเขาบอกเผื่อเวลาเดี๋ยวสูงเป็นวันวานนี้เหรอสามารถเม้าระยะเผาขนได้ จะหลับกลางอากาศแบบนี้ไม่ได้นะถ้าเขาจะหลับยืนเฉยๆเขาก็หลับโอ๋อหน้าตาเหมือนคนไม่ได้นอนอนะครับอะไรนะค